กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ
สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ Raw วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้เนี่ยเรื่องราวที่น่าสนใจใน Raw นะครับก็จะมีเรื่องราวของดรู แมคอินไทร์กับ Judgment Day ที่เพิ่งร่วมมือกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแบบสดๆร้อนๆนะครับการหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งแชมป์แท็กทีมหญิงที่วันนี้จะมีการปล้ำแบบสี่เส้าและเรื่องราวของสมาชิกคนที่ห้าของทีมโคดี้โรดนะครับที่จะเข้าร่วมใน Survivor Series War Game วันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกัน วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วยดรู แมคอินไทร์ ดรู แมคอินไทร์บอกว่าทุกคนคงสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นบางคนอาจจะไม่พอใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นฉันกลายเป็นคนขี้ขลาดรอบกัดทำไมล่ะทำไมฉันถึงทำแบบนั้น ฉันไม่เคยโกหกใครและฉันทำอย่างที่ฉันควรจะทำถ้าพวกนายติดตามฉันมาตั้งแต่แรกก็จะเข้าใจแต่ถ้าไม่ฉันก็ไม่สนใจว่าพวกนายจะคิดยังไง ฉันมอบบางสิ่งให้กับเจอูโซอย่างที่มันไม่เคยทำมาก่อน มันลอบทำร้ายฉันหลายต่อหลายครั้งแต่ฉันสบตามันก่อนที่ฉันจะลงมือ เจอูโซ นายอาจจะอยากขอโทษและสำนึกบาปก่อนที่นายจะได้แชมป์อย่างยอดเยี่ยมแต่ฉันยังไม่เคยได้ยินคำขอโทษจากนายเลยสักครั้งเดียวหลังจากที่นายกับครอบครัวของนายทำให้ทุกคนชิบหายกันหมด โคดี้เนี่ยอาจจะมีส่วนในแมตช์นี้และเขายังเป็นคนพาเจมาที่นี่แทนที่จะปล่อยมันไว้ที่ smackdown แถมยังมีหน้ามาบอกว่าให้ฉันลืมเรื่องเหล่านี้ไปอีกไม่เว้ยทำไมเราต้องลืมเจเข้ามาทำให้ฉันเสียโอกาสได้แชมป์ต่อหน้าครอบครัวของฉันพวกเขารอมาตลอด สิบแปด ปีในอีกฟากของโลกเขาเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างทั้งวันเกิดคริสต์มาสวันหยุดทั้งหมดนายเอาสิ่งที่ภาคภูมิของครอบครัวของฉันไป ตอนนี้ทุกคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าดรู แมคอินไทร์เนี่ยจะเข้าร่วมกับ Judgment Day หรือเปล่า ฉันเป็นคนเดิมมาตลอดพวกนายก็คงรู้จักฉันดีพวกนายอยากให้ฉันเข้าร่วมกับ Judgment Day เหรอ ไม่ฉันจะไม่เข้าร่วมกับ Judgment Day ฉันแค่อยู่ทีมเดียวกับพวกมันใน War Game เท่านั้น เหตุผลน่ะเหรอเพราะว่าเรียริปลีย์เนี่ยให้สิ่งที่คนทั้งโลกให้ฉันไม่ได้นั่นก็คือเจอูโซในกรงเหล็ก เจครั้งหน้าที่ฉันเจอนายนายจะเชื่อหรือไม่ก็ตามฉันจะจัดการนายเอง เจอูโซเปิดตัวออกมานะครับเจอูโซบอกว่าเฮ้เฮ้ดู ทำไมนายยังไม่ปล่อยมันไปนายทำให้ฉันพลาดแชมป์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพราะงั้นครั้งนี้เนี่ยเราไม่ต้องคุยกันแล้วมั้งใครอยากเห็นดรู แมคอินไทร์โดนกระทืบขอเสียงหน่อย Judgment Day เข้ามาหนุนหลังดรู แมคอินไทร์นะครับก่อนที่ทีมโคดี้เนี่ยจะออกมาหนุนหลังเจก่อนที่อดัมเพียสจะเข้ามาอดัมเพียสบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราจะไม่ซัดกันตรงนี้เพราะกว่าจะถึง War Game ก็วันเสาร์นุ่น เพราะงั้นถ้าใครทำร้ายอีกฝั่งจะถูกถอดออกจากแมตช์เข้าใจไหม อย่างที่เขาบอกดูไม่ไทยคือสมาชิกคนที่ห้าของ Judgment Day เพราะฉะนั้นโคดี้นายจะต้องไปหาสมาชิกคนที่ห้าของนายมา และนายจะต้องทำก่อนที่จะหมดคืนนี้ อีกอย่างหนึ่ง คืนนี้พวกนายต้องเลือกสมาชิกคนหนึ่งมาเจอกันในคืนนี้ เพื่อที่จะเลือกสิทธิ์ว่าใครจะได้เข้ากรงเหล็กก่อน ถ้าพวกนายเลือกไม่ได้ ฉันจะเลือกให้ ตัดภาพมาที่ Judgment Day คุยกันหลังฉากนะครับ เดเมียนพีทบอกว่า เลีย ฉันไม่ได้ว่าอะไรนะ ดูไม่ใจมาร่วมทีมกับเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแหละ แต่ว่าฉันคือหัวหน้าใน War Game เธอควรจะมาคุยกับพวกเราก่อนที่จะตัดสินใจอะไร เลียริบลี่บอกว่า ฉันเองก็ไม่รู้ว่าเขาจะเข้าร่วมกับเราในคืนนี้ แต่ฉันเข้าใจที่นายพูด หลังจาก War Game พวกเราจะมาคุยเรื่องแผนงานกัน แล้วเรื่องตัวแทนของคืนนี้เนี่ย เดี๋ยวพวกเราจะต้องมาคุยกัน ตัดภาพมาคู่แรกนะครับ ราคิวโรดิเกสเจอกับไนอาแจ็ค ตัวแมตช์โอเคนะครับ ราคิวเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีครับ ทำให้คนดูลุ้นว่าจะสามารถยกไนอาแจ็คขึ้นไหวไหม จะทุ่มได้หรือเปล่า ทำให้คนดูเนี่ยส่งเสียงเชียร์เอาใจช่วยได้เกือบตลอดทั้งแมตช์ แต่ว่าทางด้านไนอาแจ็คนะครับยังมีการโจมตีที่ค่อนข้างเบาในบางจังหวะ และดูเหมือนไม่รู้จะทำอะไรบนแมตช์ มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมีช่องว่างแปลกๆอยู่เรื่อยๆนะครับ ตอนจบไนอาแจ็คใส่ The Annihilator กดนับสามเอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่ดูไม่ไทยนะครับเข้ามาหา Judgment Day ดูไม่ไทยบอกว่า นายอยากจะเป็นตัวแทนออกไปสู้ใช่ไหม ฉันแค่คิดว่านอกจากเดเมียนพีทแล้วเนี่ย แล้วยังมีดูไม่ไทย พูดให้ชัดนะ ฉันไม่ชอบหน้าพวกนาย แต่ฉันจะออกไปกระทืบพวกมัน เดเมียนพีทบอกว่า พูดให้ชัดเหมือนกัน ฉันก็ไม่ชอบหน้านาย นายทำให้ฉันไม่ได้แชมป์ เอางี้แล้วกัน ถ้านายอยากได้แมตช์ นายเอาไปเลย โชว์ให้พวกเราเห็นว่านายคุ้มค่าที่จะเป็นตัวแทนของพวกเรา ตัดภาพมาที่ทีมของโคดี้โรสนะครับ พวกเขาเนี่ยเลือกให้เจเป็นตัวแทนที่จะออกไปสู้ และโคดี้โรสเนี่ยโทรหาเพื่อนเก่าเขาให้มาร่วมทีมเป็นสมาชิกคนที่ห้า ตัดภาพมาคู่สองนะครับเบกกี้ลินเจอกับไซอาลี ตัวแมตช์โอเคนะครับ คือโดยรวมเนี่ยมันมีการพลิกกลับไปกลับมาค่อนข้างเยอะทุกคน แต่ว่าประเด็นก็คือการเคลื่อนไหวของไซอาลีเนี่ยมันยังมีจังหวะขาดขาดเกินเกินอยู่บ้างนะครับ ไม่ตรงจังหวะบ้าง ยึกยึกยักยักบ้าง มันมีจังหวะพวกนี้เนี่ยออกมาให้เห็นตลอดทั้งแมตช์ซึ่งก็ถือว่าน่าเสียดายนะครับ เพราะว่าถ้าจังหวะต่างๆลงตัวเนี่ยตัวแมตช์จะดีกว่านี้มากๆ ตอนจบนะครับเบกกี้ลินช์เนี่ยใส่ Manhandle Slam กดนับสามเอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับ Damage Control กับทีมของชาร์ลอตแฟลร์เนี่ยออกมาอัดกัน ตัดภาพมาที่ จิโอวานนี่วินชีกับลูวิกไคเซอร์นะครับ วินชีเนี่ยบอกว่านายพร้อมไหม ฉันเนี่ยจะทำทุกอย่างเพื่ออิมพีเรียม ไม่ว่าท่านนายพลเนี่ยจะชมฉันหรือไม่ก็ตาม ลูวิกไคเซอร์บอกว่า ฟังนะ ท่านนายพลให้นายเนี่ยเป็นความรับผิดชอบของฉัน เพราะงั้นฉันขอสั่งให้นายอยู่หลังฉากตรงนี้ไม่ต้องออกไป แล้วปล่อยให้ฉันจัดการจอห์นนี่กากาโน่ด้วยตัวเอง ตัดภาพมาคู่สามนะครับ จอห์นนี่กากาโน่เจอกับลูวิกไคเซอร์ ตัวแมตช์ถือว่าออกมาสนุกเลยทุกคน ด้วยจังหวะที่ดีของจอห์นนี่กากาโน่กับการสวนกลับที่รุนแรงของไคเซอร์เนี่ยมันทำให้ตัวแมตช์ออกมาสนุกสนานครับ มันมีจังหวะสวนกลับดีๆหลายครั้ง ทั้งความรุนแรงที่น่าสนใจและจังหวะที่ยอดเยี่ยม มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยออกมาค่อนข้างดี ระหว่างแมตช์นะครับวินชี่เนี่ยออกมาขัดจังหวะ ตอนจบจอห์นนี่กากาโน่ใส่ One Final Beat กดนับสามเอาชนะไป ตัดภาพมาที่โซอี้สตาร์กับเลียริปลีย์นะครับโซอี้สตาร์บอกว่า อย่างที่เห็นเธอต้องโฟกัสอะไรมากมายนอกจากฉัน ดูห้องแต่งตัวของพวกนายสิ มีแต่ของเล่นอะไรมากมายเต็มไปหมด แต่อย่างเดียวที่ฉันต้องการก็คือเข็มขัดของเธอ เลียริปลีย์บอกว่าไม่มีใครที่ทำตัวเหมือนเธอแล้วรอดไปได้ ถึงฉันจะประทับใจ แต่ฉันจะจัดการเธอใน Survivor Series ตัดภาพมาคู่สี่นะครับ หาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งแชมป์แท็กทีมหญิง ทีแกนน็อก นาทาเลีย เจอกับคาทาน่าเชน เคดินคาร์เตอร์ เจอกับเดอะเวย์ เจอกับแม็กซี่ แล้วก็ไอวีไนนะครับ ตัวแมตช์ออกมาดีเลยทุกคน คือด้วยความที่ทีมของคาทาน่าเชน แล้วก็เคดินคาร์เตอร์เนี่ยยังคงโชว์ฟอร์ม แล้วก็สร้างสีสันของแมตช์ได้ดีนะครับ มันมีช็อตว้าวๆ แล้วก็มีช็อตที่น่าสนใจโผล่มาเรื่อยๆ จากการทำ double team ของทั้งคู่ รวมทั้งนาทาเลียเองที่เป็นตัวกลางของแมตช์คอยเดินเนื้อเรื่องของแมตช์เนี่ย มันก็ทำให้ตัวแมตช์มีการสะดุดค่อนข้างน้อยครับ และทำให้ตัวแมตช์เนี่ยไหลลื่นไปได้ด้วยดี ตอนจบทีแกนน็อกรวบกดเอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่ Imperium นะครับ กุนเทอร์บอกว่า ไคเซอร์ ฉันคิดว่านายคือมันสมองของกลุ่มซะอีก แต่ฉันน่าจะคิดผิด วินชี่ ตอนนี้เนี่ยนายไม่ได้เป็นลูกน้องอีกแล้ว พวกนายสองคนเนี่ยมีสถานะเท่าเทียมกัน ตัดภาพมาที่การเผชิญหน้ากันของ The Miz กับกุนเทอร์นะครับ The Miz บอกว่า ฉันมีบางอย่างอยากจะพูด คือมันเกิดอะไรขึ้นกับบริษัทนี้ เกิดอะไรขึ้นกับการให้ความเคารพซูเปอร์สตาร์ด้วยกันเอง เกิดอะไรขึ้นกับเสียงเชียร์ของคนดูอย่างพวกนาย เกิดอะไรขึ้นกับการให้ความเคารพฉันที่เป็นนักมวยปล้ำมานาน กุนเทอร์เปิดตัวออกมาขัดจังหวะนะครับ กุนเทอร์บอกว่า มิส ฉันไม่ได้ให้ความเคารพนายน้อยนะ แต่ฉันไม่ให้ความเคารพนายเลยต่างหาก บนเวทีศักดิ์สิทธิ์นี้ นายเป็นได้แค่ผู้ให้ความบันเทิง เดอะมิสบอกว่า ความเห็นของนายเนี่ยผิดไปหน่อย ฉันเป็นผู้ให้ความบันเทิงก็จริง แต่ฉันไม่เคยอายเลย ที่จะมอบความสุขให้กับผู้คนทั้งบนเวทีและข้างนอกนั่น ตลอดเวลาที่ฉันเกิดมา ฉันมองนักมวยปล้ำหลายต่อหลายคน ฉันเรียนรู้ ฝึกฝน และต่อสู้มากว่า ยี่สิบ ปี เพราะฉันอยากจะถือเข็มขัดเส้นนั้นเหมือนที่ฮีโร่ของฉันเคยถือ และเหตุผลที่เรายังพูดถึงพวกเขาอยู่จนทุกวันนี้ เหตุผลที่พวกเรายังจำพวกเขาได้อยู่ ก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้แข็งเป็นหุ่นยนต์เหมือนนาย ฉันเคยอยู่บนจุดสูงสุดมาแล้ว และฉันก็โดนโยนลงมาครั้งแล้วครั้งเล่า นั่นทำให้เราต้องเปลี่ยนแปลง ปรับปรุง นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้ให้ความบันเทิงเป็นเอกลักษณ์ เพราะงั้นฉันจะทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะ เพราะนั่นคือสิ่งที่ฉันเป็น ส่วนนาย พวกเรายังไม่รู้จักนายมากเท่าไหร่ เพราะนายยังไม่เคยอยู่บนจุดสูงสุดด้วยซ้ำ เมื่อนายผ่านไปถึงจุดสูงสุด เราจะได้เห็นว่านายเป็นคนที่ควรจะให้ความเคารพหรือเปล่า วันเสาร์นี้ ถ้านายไม่เคารพฉันตั้งแต่ตอนนี้ ฉันจะยัดมันเข้าไปในปากนาย แล้วฉันจะกลายเป็นแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลสมัยที่เก้า กุนเทอร์บอกว่า ทุกคนที่นี่และทุกคนที่ดูอยู่ที่บ้าน ทุกคนรู้ว่านายอยู่มาตลอด ยี่สิบ ปีเป็นแกรนด์สแลมสองสมัย เป็นอนาคต Hall of Fame แต่ในสายตาฉัน นายมันก็เหมือนคนอื่นๆ นายมันเป็นแค่พวกเด็กที่ถูกรังแกร้องหาแม่ เพราะฉันจะกระทืบทุกคนที่ขวางทางฉัน ทุกคนเองก็เห็นว่านายเนี่ยไม่เหมาะกับกีฬานี้ ตอนนี้หลายๆอย่างเปลี่ยนไป แต่นายก็ยังคงไม่เหมาะสำหรับกีฬานี้อยู่ดี ไม่เหมาะสำหรับเวทีนี้ เพราะพื้นที่นี้เนี่ยไม่มีพื้นที่ให้กับพวกกระจอกอย่างนาย คนดูพวกนี้เชียร์นายด้วยคำเชียร์ที่มั่วซั่วไปเรื่อย พวกเขาไม่ได้เห็นอะไรในตัวนาย เพราะว่านายเนี่ยมันก็แค่เด็กที่โดนบูลลี่ เดอะมิสก็เลยอัดกุนเทอร์ไปนะครับก่อนที่จะแยกย้ายกัน ตัดภาพมาคู่ห้านะครับแชดเกเบิลเจอกับชินสุเกะนากามูระ ตัวแมตช์ออกมาโอเคเลยนะครับ คือแชดเกเบิลเนี่ยมีจังหวะในการปล้ำที่ดี มีการเคาน์เตอร์ท่าต่างๆที่สวยงามนะครับทำให้ตัวจังหวะต่างๆเนี่ยออกมามีการเชียร์การลุ้นที่ดีนะครับ มันทำให้แมตช์เนี่ยมีการลุ้นตลอดเวลาว่านากามูระจะได้เปรียบหรือแชดเกเบิลจะได้เปรียบ รวมทั้งนากามูระเองนะครับก็มีชั้นเชิงมากขึ้น ไม่ได้โดนอัดจ่อยๆ แล้วก็สวนกลับไม่กี่ทีชนะ ถือว่าเป็นแมตช์ที่ทำออกมาได้โอเค ตอนจบนะครับชินสุเกะนากามูระรวบกดเอาชนะไปได้ มาคู่หกนะครับดรูว์แมคอินไทร์เจอกับเจอูโซ ตัวแมตช์ออกมาโอเคนะครับ คือด้วยความที่ดรูว์แมคอินไทร์เนี่ยแข็งแกร่งกว่าอย่างเห็นได้ชัด มันก็เลยทำให้เจอูโซเนี่ยต้องคอยหาจังหวะในการต่อสู้อยู่ตลอดนะครับ และด้วยความที่ดีกรีแล้วก็ความแข็งแกร่งของดรูว์แมคอินไทร์เนี่ยมันอยู่สูงมากๆ ก็เลยทำให้สามารถเอาชนะเจอูโซไปได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะครับ ตอนจบดรูว์แมคอินไทร์เนี่ยใส่ Future Shock กดนับสามเอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับทั้งสองทีมเนี่ยออกมาอัดกัน โคดี้โรดบอกว่า ฉันดีใจมากที่พวกนายได้สิทธิ์เข้าเวทีก่อน และมีดรูว์แมคอินไทร์อยู่ในทีมของพวกนาย เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็จะมีคนเข้าร่วมใน Legacy ของพวกเราเหมือนกัน พวกนายรู้ไหมว่าคนที่มาอยู่กับพวกเราเนี่ยคือ Apex Predator และอย่างที่พวกนายได้ยินเสียงในหัวนั่นแหละ มันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว สรุปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ เหตุการณ์แรกดรูว์แมคอินไทร์จะเข้าร่วมกับ Judgment Day แค่ใน War Game เหตุการณ์ที่สองนะครับทีแกนน็อกกับนาทาเลียเนี่ยเป็นผู้ท้าชิงแชมป์แท็กทีมหญิงอันดับหนึ่ง เหตุการณ์ที่สามนะครับทีมของ Judgment Day เนี่ยได้เข้า War Game ก่อน และเหตุการณ์ที่สี่ครับสมาชิกคนที่ห้าของทีมโคดี้โรดเนี่ยคือแรนดี้ออร์ตัน สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกครับราควิลโรดริเกสเจอกับไนอาแจ็คไนอาแจ็คเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สองครับเบกกี้ลินเจอกับไซอาลีเบกกี้ลินเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สามครับจอห์นนี่กากาโนเจอกับลูวิไคเซอร์จอห์นนี่กากาโนเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สี่ครับหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งแชมป์แท็กทีมหญิงทีแกนน็อกนาทาเลียเจอกับคาตาน่าเชนเคนนี่คาร์เตอร์เจอกับเดอะเวย์เจอกับแม็กซี่แล้วก็ไอวี่ไนทีแกนน็อกกับนาทาเลียเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ห้าครับแชดเกเบิลเจอกับชินสุเกะนากามุระชินสุเกะนากามุระสามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่หกครับดูมี่ไทยเจอกับเจอูโซดูมี่ไทยเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ คือหลายๆแมตช์เนี่ยทำได้ดี เหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยใน Raw จะเน้นไปที่การปล้ำของลูวิกไคเซอร์เป็นหลักนะ ที่เจ้าตัวเนี่ยได้ปล้ำค่อนข้างบ่อย และคุณภาพแมตช์ที่ออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเค คือมันอาจจะไม่ได้สนุกสุดขีด แต่ว่าก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ สามารถเรียกเสียงเชียร์จากคนดูเรียกเสียงฮือฮาได้ทุกๆแมตช์ แต่ในสัปดาห์นี้เนี่ยเอ่อก็ต้องบอกว่าแมตช์แท็กทีมหญิงเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะ คือมันผิดคาดนะครับ มันไม่ได้เละเทะเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็มันยังมีช็อตที่น่าสนใจด้วยนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ตัวแมตช์สนุกใช้ได้ ในด้านของเนื้อเรื่องนะครับ ในฝั่งของ Imperium เนี่ย ตอนนี้เองเหมือนกับว่าเรื่องของลูวิกไคเซอร์กับ Giovanni Vinci เนี่ยที่ทั้งสองคนดูเหมือนจะกำลังแย่งผลงานกันอยู่นะครับ มันก็ทำให้ดูมีความระแคะระคายกันอยู่ในกลุ่มของ Imperium คือไคเซอร์เนี่ยที่ทำได้ดีก่อนหน้านี้ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีข้อผิดพลาดขึ้นนะครับทำให้วินชี่เนี่ยได้รับการยอมรับจากกุนเทอร์มากขึ้น ถึงแม้จะส่อแววทะเลาะกันนะฮะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยอยากให้ทีมนี้แตกเท่าไหร่ทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า Imperium สามารถเป็นตัวหลักในโชว์ของ Raw ได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ถึงแม้จะมี Judgment Day อยู่แล้ว แต่ว่าในแง่ของการปล้ำเนี่ยเรามองว่า Imperium สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากกว่า ซึ่งแน่นอนว่าถึงแม้ตอนนี้จะมีเรื่องกับ ดี ไอ วาย แต่ว่าเนื้อเรื่องของทาง Imperium เนี่ยค่อนข้างเข้มข้นกว่ามากๆนะครับ เราก็เลยคิดว่ามันยังคงเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับที่จะให้ Imperium เนี่ยมีบทบาทต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังคงเป็นกลุ่มกันอยู่แบบนี้ต่อ ในด้านของส่วนอื่นๆนะครับก็เป็นการออกมาย้ำเรื่องราวกันอีกรอบนึงนั่นแหละ โดยที่ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเท่าไหร่นะครับอย่างเรียริปลีย์กับโซอีสตาร์กเนี่ยก็ออกมาพูดเรื่องเดิมๆเรื่องความสนใจนู่นนี่นั่นนะครับเดอะมิซกับกุนเทอร์เนี่ยก็ออกมาต่อปากต่อคำกัน ถึงแม้มันจะเป็นการโปรโมทที่ดีนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่อะทุกคน เรื่องของทีมชาร์ลอตแฟลร์ที่ออกมาช่วยเบกกี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรใหม่เหมือนกันนะครับส่วนในด้านของสมาชิกคนที่ ห้า ที่บอกใบ้ขนาดนี้เนี่ยก็คงเป็นแรนดี้ออตันนั่นแหละ ซึ่งเอาจริงๆก็คงโผล่มาเป็นคนสุดท้ายตามระเบียบนะครับ เหตุผลที่ให้ Judgment Day ได้เข้ากรงก่อนเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าให้แรนดี้ออตันเนี่ยได้เข้ากรงเป็นคนสุดท้ายนะครับก่อนที่จะซัดกันอย่างเต็มตัว ซึ่งก็ไม่ได้ติดอะไรนะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างเสียดายไปนิดนึงที่มันมีการเฉลยก่อนล่วงหน้า แต่ถ้าไม่บอกเนี่ยก็คงจะไม่ได้ จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากให้แรนดี้ออตันโผล่มาเซอร์ไพรส์จริงๆใน Survivor Series ไปเลยมากกว่า แต่ก็นั่นแหละนะครับ คือข่าวมันรั่วออกไปพอสมควรแล้ว ถ้าเอามาพูดตอนนี้เลยเนี่ยก็คงสามารถทำประโยชน์ได้มากกว่าอยู่เงียบๆ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Raw ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ